สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องโหราพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 31 สิงหาคม 2565 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นนะครับ ในแต่ละช่วงเวลา ก็จะมีด้วยกันหลายช่วงเวลานะครับ ก็จะมีช่วงเวลาเช้านะครับ บ่ายสามรัฐ ดาวโจนส์แล้วก็จะเป็นฮานอยเป็นลาวนะครับ เรามาดูช่วงเช้านะครับ จะมีด้วยกัน5หมายเลขนะครับ หมายเลข0หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข6และหมายเลข9นะครับ เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นเช้านะครับ ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวินไป ผสมกับเลขของท่านก็ได้นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้ในช่วงเวลาเช้านี้นะครับ ก็จะเป็น ดาวจันทร์หมายเลข2ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ต่อมาก็เป็นช่วงเวลาบ่าย ก็จะมีตั้งแต่ไทยบ่ายไทยเย็นนะครับ อินเดีย ถึงอียิปต์นะครับ ก็จะมีด้วยกัน5หมายเลข ก็มีหมายเลข0หมายเลข3หมายเลข6หมายเลข7และหมายเลข9นะครับเป็น5ตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาบ่าย ของหุ้นนะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปจับคู่ไปวินไปผสมกันได้นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้ในช่วงบ่ายนะครับ ไปวิ่งไปรูดก็จะได้แก่ดาวอังคารหมายเลข3นะครับ ท่านสามารถ นำไปจับคู่กับตัวอื่นได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงเวลาของ3รัฐนะครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับ เวลา 22:30 น.ก็จะมี5หมายเลขนะครับ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข6และหมายเลข8นะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้นะครับ ในช่วงเวลาของ3รัฐนะครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้จับวิ่งลูดนะครับ ก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลข3นะครับ ท่านสามารถนำไปใช้ในช่วงเวลานี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงเวลาของดาวโจนส์นะครับ ในเวลา 4 นาฬิกา ก็จะมี5หมายเลข มีหมายเลข0หมายเลข3หมายเลข5หมายเลข6และหมายเลข9นะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้ในช่วงเวลาของดาวโจนส์4 นาฬิกานะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้วิ่งลูดนะครับ ก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลข3นะครับ เป็นช่วงเวลาของดาวโจรท่านสามารถนำไปจับคู่และผสมกันได้นะครับ ช่วงเวลาต่อมาเป็นช่วงเวลาของฝั่งเอเชียนะครับก็จะเป็นฮานอย 17:30 น.นะครับฮานอยพิเศษ ก็มี5หมายเลข หมายเลข0หมายเลข2หมายเลข5หมายเลข7และหมายเลข9นะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปประจับคู่ไปผสมกันได้นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นดาวเสาร์หมายเลข7นะครับท่านสามารถนำไปใช้ได้ในช่วงเวลา 17:30 น.นะครับ ต่อมาเป็นช่วงเวลา 18:30 น.ของฮานอยปกตินะครับ ก็จะมี5หมายเลข หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6และหมายเลข7นะครับ เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาปกตินะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้วิ่งรูดนะครับก็จะเป็นดาวพุธหมายเลข4ต่อมาเป็นช่วงเวลา 19:30 น.ของช่วงเวลาของฮานอย VIP นะครับ ก็จะมี5หมายเลข หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข4หมายเลข5และหมายเลข8นะครับ เป็น5ตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาดังกล่าว ท่านสามารถนำไปวิ่งเป็นรูดได้นะครับส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้ในช่วงเวลานี้ ก็คือดาวพุธหมายเลข4นะครับ ท่านสามารถนำมาใช้ในช่วงเวลา 19:30 น.นะครับ ต่อมาเป็นช่วงเวลาของมาเลนะครับ 18:40 น.ก็จะมี5หมายเลข หมายเลข1หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข7และหมายเลข8นะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปจับคู่ไปผสมนะครับ ส่วนตัวเดียวที่ผมใช้ในช่วงเวลานี้ก็คือดาวราหูหมายเลข8นะครับท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวินได้นะครับ ช่วงเวลาสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของลาวพัฒนานะครับในเวลา 20:30 น.นะครับ ก็จะมีด้วยกัน5หมายเลข หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6และหมายเลข7นะครับ เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของ ลาวพัฒนานะครับ 20:30 น.ส่วนตัวเดียวที่ผมจะให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นดาวศุกร์หมายเลข6ท่านสามารถนำไปจับคู่นะครับ นำไปเล่นเบิ้ลได้นะครับตัวนี้ ส่วนท่านที่สนใจนะครับ ที่อยากจะได้ตัวเลขแนวนี้นะครับ ท่านสามารถโทรมาสอบถามการเรียนได้นะครับซึ่งผมได้ เปิดการเรียนการสอนที่สถาบันตักศิลาโหรานะครับ ท่านโทรมาติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0923132723 นะครับ ทางสถาบันตักกศิลาโหรานะครับก็ได้เปิดสอนวิชา ทางด้านโหราศาสตร์นะครับหลายแขนงนะครับ ท่านสามารถโทรมาติดต่อได้นะครับก็จะมีวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น การพยากรณ์นะครับ7ตัว9ฐาน7ตัว4ฐาน ทักษามหายุค พิธีกรรมเบื้องต้นแล้วก็ชั้นสูงนะครับ แล้วก็ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ แล้วก็ลายมือนะครับมันก็จะมีพวกพระลักษณ์หน้าทอง หรือจะเป็นเลขเด่นเศรษฐี ท่านสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับส่วนท่านที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วท่านสมัครเสร็จแล้วแอดมินก็จะ นำท่านเข้าไปในห้อง จะมีทั้งห้อง หุ้นแล้วก็ ห้องยี่กีนะครับท่านสามารถบอกกับแอดมินได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ